ถนนที่มุ่งสู่กระท่อมนั้นแทบจะมองไม่เห็นเป็นเพียงทางดินแคบๆคดเคี้ยว ลึกเข้าไปในป่าทึบราวกับแม้แต่แสงจันทร์เอง ก็ไม่อยากติดตามเข้าไปอดัมจับพวงมาลัยรถตู้เก่าๆไว้ แน่นดวงตาเป็นประกาย ด้วยความตื่นเต้นเมื่อแนวไม้หนาทึบเริ่มปกคลุม รอบด้านข้างๆเขา คือมายาแฟนสาวของเขาเธอนั่งกอดอกแน่นสายตาจ้องไปยังผืนป่ามืดมิดที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่เบาะหลังมีคริสชายร่างสูงใหญ่ไหล่กว้างมักมองโลกอย่างไม่เชื่อใครง่ายๆ อีธานตัวตลกประจำกลุ่มที่ไม่เคยจริงจังกับอะไรและลี หญิงสาวขี้อาย สายตากระสับกระส่ายราวกับคาดหวังว่าป่าแห่งนี้จะขยับตัวได้เอง เมื่อรถหยุดกระท่อมก็ปรากฏตรงหน้าราวกับซากที่ถูกลืมเลือนโครงไม้เก่าแก่ทรุดโทรมแผงระเบียงแตกร้าว หน้าต่างมืดสนิทไร้แสงสว่างและเหนือประตูแขวนกะโหลกสัตว์สีขาว ที่เหมือนกำลังแสยยิ้มใส่ผู้บุกรุกอากาศอบอวลด้วยกลิ่นดินชื้น และไม้ผุแม้คืนจะสงบ แต่เสียงลมที่ลอดผ่านต้นไม้กลับดังเหมือนคำเตือนแผ่วเบา ภายในกระท่อมอากาศขุ่นมัวไปด้วยฝุ่นทุกก้าวที่เหยียบทำให้พื้นไม้ดังออดแอดราวกับเสียงใครบางคนที่ตื่นจากการนอนยาวนานสิ่งที่หลงเหลืออยู่เต็มไปด้วยความพังทลาย เก้าอี้หักเครื่องมือขึ้นสนิมรอยเล็บยาวลึกบนผนังคล้ายกับสิ่งมีชีวิตบางอย่างพยายามจะตะกุยหนีออกมาอดัมเป็นคนแรกที่สังเกตเห็นไม้กระดานหลวม ตรงพื้นห้องนั่งเล่นเขายิ้มก่อนจะงัดมันขึ้นเผยให้เห็นหีบเหล็กที่พันไว้ด้วยโซ่แม้จะมีเสียงห้ามจากมายาและเสียงอ้อนวอนสั่นๆของลีนาคริสก็ยกขวานขึ้นฟาด จนกุญแจแตกกระจายภายในหีบคือสิ่งชวนสยอง มีดสั้นดำเกรอะกรังราวกับยังอุ่นจากเลือด เทปบันทึกเสียงเก่าๆ และหนังสือหนึ่งเล่ม ปกของหนังสือถูกเย็บด้วยบางสิ่งที่ดูเหมือนผิวหนังมนุษย์มันสั่นเบาๆราวกับมีชีวิตอยู่จริงตัวอักษรประหลาดบิดเบี้ยวบนหน้าราวกับแมลงคลานไปมาอดัมทั้งที่ควรหวาดกลัวกลับดึงหนังสือเข้ามาใกล้ ด้วยสายตาเหม่อลอยอีธานแกล้งพูดติดตลกว่าควรเปิดเทปฟังดูอดัมจึงทำตาม แรกเริ่มมีแต่เสียงซ่าซาก่อนจะปรากฏเสียงชายชราแตกพร่าและเก่าแก่ดังลอดออกมา ถึงผู้ที่พบหนังสือนี้ จงระวังมันถูกเขียนด้วยภาษาของคนตายหากเอ่ยออกเสียงพวกเจ้าจะปลุกสิ่งที่นอนหลับอยู่ใต้ดินพวกมันจะมา และจะไม่มีวันหยุด ความเงียบเย็นเยียบเข้าครอบงำทั้งห้องแต่ริมฝีปากของอดัมกลับยกยิ้มกว้างเขาละเลยคำเตือนและเริ่มอ่านเสียงดังออกมาทีละบรรทัด โลกทั้งใบเหมือนสั่นสะเทือนพายุด้านนอกหยุดลงทันทีเหลือเพียงความเงียบผิดธรรมชาติ จากนั้นเสียงกระซิบเริ่มเล็ดลอดเข้ามาจากทุกซอกทุกแง่ของกระท่อมตอนแรกเบาเหมือนใบไม้เสียดสีกันก่อน จะดังขึ้นทับซ้อนกันหลายสิบเสียงประหนึ่งบรรดาภาษาที่ไม่อาจเข้าใจ ได้ไม่นานเสียงกรีดร้องแหลมสูงก็ดังขึ้นจากป่า ไม่ใช่เสียงคนแต่ก็ไม่ใช่สัตว์เช่นกันลีนาปิดหูกรีดร้องให้อดัมหยุด แต่ก็สายเกินไปแล้วป่าด้านนอก เริ่มโอนเอ็นไม่มีลมพัด และพื้นดินเองก็กำลังสั่นไหว คืนนั้นความสยองก็เริ่มต้นมายาสะดุ้งตื่นเมื่อเสียงกระซิบดังขึ้นข้างหูเธอเดินไปที่หน้าต่างและนั่นเองที่เธอเห็นตัวเองจ้องกลับมาแต่ไม่ใช่เธอภาพสะท้อนยิ้มกว้างทั้งที่ริมฝีปากเธอไม่ขยับดวงตาดำสนิทไร้วิญญาณก่อนมันจะกระแทกมือใส่กระจกจนดังสนั่นมายากรีบร้องเรียกเพื่อนๆแต่เมื่อทุกคนวิ่งมาไม่มีอะไรเหลือนอกจากเธอที่สั่นงันและพร่ำบอกว่าภาพสะท้อนพยายามจะออกมาหลังจากนั้นไม่นานอีธานออกไปหาฟืนด้านนอกคำกลบเกลื่อนความกลัวเขาไม่กลับมาคริสหยิบไฟฉายออกตามหาแสงไฟตัดผ่านความมืดก่อนพบอีธานยืนอยู่นิ่งๆท่ามกลางต้นไม้ผิวซีดดวงตาดำสนิทริมฝีปากฉีกยิ้มผิดรูปทำไมพวกเจ้าถึงปลุกพวกเราเสียงของเขาไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไปหนักทุ้มและบิดเบี้ยวจากนั้นเขาก็กระโจนเข้ามาร่างเคลื่อนไหวบนสี่ขาอย่างรวดเร็วแขนขาบิดงอผิดธรรมชาติคริสแทบหนีตายกลับเข้ากระท่อมทันก่อนที่อีธานจะโถมชนประตูเสียงหัวเราะอันบ้าคลั่งก้องไปทั่วทั้งคืน เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงกรีดร้องเงาดำกระแทกหน้าต่างรอบด้านข้างในมายาชักกระตุกตัวลอยขึ้นกลางอากาศก่อนถูกกระแทกใส่เพดานแล้วร่วงลงมาอีกครั้งเธอลุกขึ้นดวงตาดำสนิทเลือดไหลอาบริมฝีกเสียงของเธอกลายเป็นเสียงหลายสิบเสียงผสานกันพวกเจ้าจะเน่าไปกับเรา เธอหัวเราะลั่นใช้เล็บฉีกเนื้อหนังของตัวเองราวกับร่างกายเป็นเพียงเปลือกเปล่าลีนาร้องไห้สะอึกสะอื้นคริสคว้าขวานตะโกนว่านั่นไม่ใช่มายาอีกต่อไปต้องหยุดเธอแต่อดัมยังยึดมั่นด้วยความรักจับตัวเธอไว้ทั้งที่ร่างเธอบิดเบี้ยวหัวเราะก้องห้องแต่ความสาปแช่งลุกลามอย่างรวดเร็วอีธานพังหน้าต่างเข้ามาร่างกึ่งเน่าเปื่อยนอนคลานยั่วเยียบนผิวหนังเขากรีดร้องด้วยความบ้าคลั่งมายาข่วนแขนอดัมเลือดไหลเป็นทางลีนาถูกมือเงาดำคว้าลงไปในห้องใต้ดินเสียงกรีดร้องขาดหายไปทันทีทีละคนถูกกลืนหายไปเหลือเพียงเปลือกวิปริตที่หัวเราะเยาะมนุษย์สิ้นหวังอดัมหันกลับไปที่หนังสือหน้ากระดาษพลิกเองส่องแสงสลัวเผยข้อความสุดท้ายเพื่อขับไล่พวกมันต้องมีการสังเวยเลือดของผู้ปลุกเขารู้ทันทีว่าใครคือผู้ก่อทุกสิ่งผนังกระท่อมสั่นสะเทือนเลือดไหลอาบเงาดำกลายเป็นอสูรปีนเข้ามาจากป่าอดัมหันไปหาคริสที่ยังเหลือรอดดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าต้องเป็นฉัน ฉันเริ่มมันฉันต้องจบมัน ก่อนคริสจะหยุดเขาอดัมคว้ามีดดำกรีดแทงเข้ากลางอกเสียงกรีดร้องของเขาผสานกับเสียงของเหล่าคนตายเลือดรินลงบนหนังสือแสงสว่างว่าพร่างพรายเงาร้องโหยหวนสลายไปเสียงกระซิบเงียบลงความเงียบปกคลุมอีกครั้งเช้าวันรุ่งขึ้นป่ากลับมาสงบกระท่อมยืนนิ่งเงียบอีกครั้งความสยองทั้งหมดถูกเก็บซ่อนเอาไว้บนพื้นมีหนังสือเล่มนั้นปิดอยู่แต่ออกเสียงฮัมเบาๆเหมือนรอคอยบ่ายวันเดียวกันนักท่องเที่ยวสองคนผ่านมาพบกระท่อมที่ไม่คุ้นตาหนึ่งในนั้นก้มลงหยิบหนังสือขึ้นมาเฮ้ของอะไรเนี่ยเขาพลิกฝุ่นออกจากปกอีกคนไหวไหลดูเก่าๆสิลองเปิดดูสิ หนังสือกระตุกเบาๆเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง